สนับสนุนรายการโดย ไส้กรอกตราบีลักกี้ สารสกัดเมล็ดลำไยครีมลงกันหน่อย หลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนสูน
ผู้ใหญ่มีเยอะไหมครับเนี่ยผู้ใหญ่
เอ่อผู้ใหญ่ปัจจุบันเนี่ยสังคมเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเยอะนะครับ
พิเศษเนี่ย อืม
การฟื้นฟูเนี่ยเพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจำเป็น
อัมพฤกษ์อัมพาตมันมันเข้าใครอะไรเข้า
เข้ากายภาพบำบัด
ใช่อย่างนั้นนะ
พอพอกายภาพบำบัดเสร็จแล้วเนี่ยการที่จะมาอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมันจะต้องผ่านกิจกรรมบำบัด
อื
นะครับถึงจะสมบูรณ์
ม เขาก็ต้องไปทำกายภาพ
ทำกายภาพของที่เราก็มี
ก่อน แล้วมาห้องนี้อืม
กายภาพบำบัดพอทำเสร็จก็มาฝึกกิจกรรมบำบัดคือของเรานี่ค่อนข้างที่จะครบวงจรนะครับท่าน
แล้วมา อืม แต่ผมผมผมอยากรู้แล้วคราวนี้สมมติว่าข้างหลังเปิดขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
คนเขาทำกายภาพเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องมาทำอะไรต่อครับคุณหมอลองลองบอก
ก็เขาเขาก็จะมาให้นักกิจกรรมบำบัดเนี่ยประเมินดูว่าในกิจวัตรประจำวันเนี่ยเขาสามารถจะทำได้เต็มที่ไหม
เช่นที่ที่เมื่อกี้บอกเช่นใส่กระดุมพวกนี้นะ
ใช่ติดกระดุมนะครับบาง
ทานข้าว
ทานข้าวนะเข้าห้องน้ำอาบน้ำ
อืม อืม
อันนี้คือมันมันเหมือนกับงานง่ายๆที่เราที่เราคิดไว้แต่มันไม่ง่ายแบบนั้น
ที่เราทำได้แต่เขาเขาทำไม่ได้
ใช่ครับแต่มันไม่ง่ายแบบนั้น นะคือบางทีเขามีแรงมีแรงดีนะครับท่านแต่ว่าในการที่จะติดกระดุมเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนนะครับท่าน
อืม
มันไม่ใช่บอกว่าจะใช้แรงกำคือทางด้านกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะมุ่งหวังไปที่เรื่องของทางกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่
นะครับหรือว่าการลดความเจ็บปวด
อ่า
แต่ว่าเรื่องของงานละเอียดเนี่ย มันจำเป็นจะต้องอาศัยของกิจกรรมบำบัดจริงๆแล้วในความเหมือนก็มีความต่างในความต่างก็มีความเหมือนฉะนั้นสองสองวิชาชีพนี้ทั้งกายภาพบำบัดทั้งกิจกรรมบำบัดเนี่ยก็ต้องพึ่งพิงกัน
แล้วมันมันมันมีเครื่องมือประจำครับไหมครับว่าทำกิจกรรมบำบัดต้องมีเครื่องมือพิเศษแบบกายภาพแล้วมีเครื่องดึงคอเครื่องอะไรเงี้ย
โอ้ เออ มีครับแต่เครื่องมือของกิจกรรมบำบัดนี่
ผมยังนึกไม่ออก
มันมันมันง่ายกว่า มันง่ายกว่านั้นครับท่านบางทีเนี่ยเช่นเราให้ฝึกกำลังกล้ามเนื้อโดยการใช้ไม้หนีบผ้า
อืม
นะครับไม้หนีบผ้าเพื่อไปหนีบตรงตามสถานที่ต่างๆใช้ของ
แสดงว่าก็ใช้ของไม่แพงเลย ถ้ากายภาพแพงกว่า
บางบางอย่าง กายภาพแพงกว่าของกิจกรรมบำบัดนี่บางทีช้อนกินข้าว ก็หัด
ทุกอย่างเป็น
ก็บางทีก็อาจจะต้องสแตป มือให้กินข้าวให้ได้หรือว่าปรับถ้วย
อื
ให้เขาสามารถจะใช้ในชีวิตจริงของเขาได้
ม อืม
ก็คือเหมือนกับชีวิตเราอยู่แบบไหนเราก็ปรับให้เขา เข้าสู่สภาวะปกติให้ได้
ทั้งนั้นแต่
นี่คือจุดมุ่งหมายเขา
แต่ละคนก็อาจจะใช้
ต่างกัน
ต่างวิธีกันอีก
ต่างวิธีกันครับนั่นเป็นงานที่ละเอียดอ่อนแต่เครื่องไม้เครื่องมือของผู้ใหญ่เนี่ยไม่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 ค่อยมีราคาแพงนะครับเป็นของของเด็กนี่แพงมากครับ
โอ้ ละเอียดแล้วคุณ อ่า แล้วของเด็กอ่ะ ผมไม่มีไม่ไม่ลื่นก็มี
ใช่ครับของเด็กนี่แพงมากครับ
เหรอฮะ
ครับผมอุปกรณ์เด็กนี่ ในห้องแสงสีเสียงนี่เราใช้งบประมาณเยอะครับท่าน ตกประมาณสองล้านได้ นะครับอุปกรณ์ในห้อง
ในห้องแสงสีเสียง
ครับผม
แล้ว
นะแต่
แล้วงบประมาณมาจากไหนครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากงบประมาณของทางโรงพยาบาลเอง
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งก็มีผู้ที่ใจบุญเขาให้มาอีกครับ
อืมอืมอืม
ทางสโมสรโรตารี่
อืม
ของพระปฐมเจดีย์เขาก็ให้มานะครับก็
เป็นเป็นเครื่องมือมา
ใช่แล้วก็ทางอาคารนี้ก็ของท่านนายก สภาสตรีนครปฐมท่านก็ให้มานะครับทั้งอาคารครับ
ทั้งอาคารเลย มูลค่าสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
อ๋อไม่รวมอุปกรณ์
ไม่รวมอุปกรณ์นะครับ
อืม ผมว่าบอกเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนเอง
เมื่อครับใช่ครับ
แล้วแต่เปิดบริการละ
เพิ่งเปิดบริการแล้วก็
แล้วก็ฟรี
ก็ฟรีครับเพราะว่าเด็กพวกนี้เขาเขา เขาไม่มีคนที่จะดูแลที่นั่นขึ้นมาแล้วก็เขาก็ขาดโอกาสแต่ถ้าเราช่วยเขาได้เราเราก็อยากจะช่วยที่นี่เราเราค่อนข้างที่จะถือเรื่องของการช่วยเหลือกันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องเงินที่นี่เราเราถือว่าไม่สำคัญเราเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับท่าน
อืม อืมใช่ฮะ
เราไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนที่จะต้องมามานั่งคิดเรื่องต้นทุนแต่เราคิดว่าถ้าเราได้ช่วยเหลือเขาเอาเอาคนที่ที่พิการหรือคนที่เขาขาดโอกาสแบบนี้กลับคืนสู่สังคมนะครับพ่อแม่เขาเนี่ยแค่แพ่แม่เขาที่ฟังบอกว่า
ฮะ อืมใช่คุณหมอ
ลูกเขาพูดคำว่าแม่ได้เนี่ยแม่เขาร้องไห้แล้วนะครับท่าน
ก็ถือว่ามาเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างใหญ่แล้ว
ครับผม ผมก็พอใจอยู่ตรงนั้นแล้วครับแต่ว่าเราก็อยากจะให้รู้ว่าเออโรงพยาบาลดอนตูมเราเนี่ยที่เป็นโรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่งเนี่ยในจังหวัดนครปฐมเนี่ยเรามีขีดความสามารถในการให้บริการสิ่งเหล่านี้ได้
ฮะ
นะครับก็ขอเชิญชวน พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลานหรือว่าที่เป็นเด็กพิเศษนะครับหรือว่า ในคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาทำกิจกรรมบำบัดกับเราได้นะครับนะที่โรงพยาบาลดอนตูมดังเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ครับ
ครับก็ท่านผู้ชมครับความจริงแล้วเนี่ยอาคารหลังนี้เนี่ยนะครับขณะนี้ยังคงต้องใช้รวมอยู่นะฮะใช้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อยู่แต่อาคารด้านหลังเนี่ยครับที่ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยกำลังสร้างเป็นอาคารหลังที่สองแล้วก็จะต่อเชื่อมกันถ้างั้นผมว่าเมื่อสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจำนวนคุณหมอที่ดูแลซึ่งผมคิดว่าคุณหมอที่ดูแลก็ต้องมีศาสตร์พิเศษโดยเฉพาะนะครับเพราะว่า ท่านผู้อำนวยการมณชาเล่าให้ฟังว่า แต่ละคนก็ใช้แต่ละวิธีนะครับมันไม่เหมือนการรักษาพยาบาลคนปวดหัวก็ทำคล้ายๆกันอันนี้ก็แต่ละคนแต่ละวิธีงั้นกระบวนการขั้นตอนอาจจะแตกต่างกันไปถ้าท่านผู้ชมนะครับมีคนรู้จักนะครับที่มีมีปัญหาเรื่องนี้ลูกหลานหรือผู้ใหญ่ก็ตามนะครับท่านก็สามารถติดต่อมาที่โรงพยาบาลดอนตูมได้เช่นกันแล้วก็ที่นี่ก็อย่างที่ว่านะครับยังบริการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกัน เออคุณหมอครับในคำถามสุดท้ายที่จะถามว่า ค่าใช้จ่ายที่คุณหมอคิดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณหมอยังคิดว่าคุณหมอยังยังไปได้อยู่
อืม จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เราไปได้
ถ้าคุณหมอมีอีกอาคารหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
เราก็คิดว่าไปได้ นะครับเราคิดว่าไปได้คือโรงพยาบาลของรัฐนี่อย่าไปคิดเรื่องผลกำไร แล้วเราคิดว่าผลตอบแทนสู่สังคมมากกว่า
ก็ถือว่าค่าค่าจ้างคุณหมอนะครับค่าอะไรทุกอย่างมันมาจากหลวงจ่ายให้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เออไอ ใช่ครับผมเพียงแต่เราบริหารจัดการให้มันให้มันถูกทิศถูกทาง
อืม
มันก็พออยู่ได้ตอนนี้ยังพออยู่ได้ครับผม
อืมอืม โอ้ดีครับ
นะครับ
ก็ท่านผู้ชมครับเผื่อท่านมีโอกาสนะครับหรือว่ามีในโอกาสวันไหนเป็นมงคลของท่านเนี่ยอยากจะทำบุญอะไรก็ตามนะครับที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งท่านสามารถเข้ามาร่วมทำบุญได้ถ้าท่านจะอาจจะท่านมีเวลาว่างในวันไหนก็ตามนะครับขับรถมาดูว่าเขาทำกันจริงๆจังแล้วก็ทำกันยังไงก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็วันนี้รายการของเราคงจะมีเวลาเพียงแค่นี้ครับแล้วก็เราต้องขอขอบคุณคุณหมอมณชัยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กรุณามาให้ความรู้กับเราถึงสามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องสัปดาห์ที่แล้วสองเรื่องวันนี้อีกหนึ่งเรื่อง มีโอกาสหน้าเราคงจะมารบกวนถามความก้าวหน้าคุณหมอใหม่เราทั้งสองคนขอลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ